ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ยแม่งเลย แล้วเราจะอยู่ในเกม State of Legacy ครับ ใครอยากรู้ทำไมน้ำเสียงผมเป็นแบบนี้ นี่ครับ ผมเล่นไปแล้ว รู้ไหมผม ทำไมผมเล่นไปแล้วหนึ่งด่าน อันนี้ผมเล่นเสร็จแล้วหนึ่งด่านใช่ไหม อยู่ดีแอปอัดไอของผมเนี่ยอยู่ดีมันเป็นอะไรไม่รู้ฮะมันหายไปเลย แล้วก็ไม่มีไฟล์ไฟล์นั้นด้วย ไฟล์อะไรนะ ไฟล์เออไฟล์ไฟล์คลิปอะ ไม่ใช่สิ ไฟล์คลิปมันอยู่ในแอปอัดเนี่ยแหละแต่ไม่มีอะ มันเอ้ยเหี้ยเอ้ย คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเพื่อสร้างสีสันนะครับ เริ่มไปเลย ต่อไปเจอกับ ซุ่มโจมตีกองทัพของคุณถูถูซุ่มโจมตีจากสาพื้นเมืองของดินแดนนี้เมื่อเสือจะมา จะมาเมื่อตะวันตกดิน โปรต่อสู้จน ต่อไปจนกว่าที่จะจนกว่าจะถึงเวลานั้น เวลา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  อืม ไอไอกินมาเลยดิ เอ้ย เอาขึ้นไป เริ่ม คือเราต้องยื้อเวลาให้ถึงตะวันตกดินใช่ไหมครับ จากนั้นเรา มาพี่แอด ไปใส่ปุ๊บ โอ้คุณขุดเหมือนมีพลังทันที เมื่อมืดมึงไปเดินมากระท่อมอ่ะ เอาเชี่ย ฮู้ฮู้กลับไป แม่ไอ้คุณขุดเหมือนผมกินใบกระท่อมไม่ทันไรมันกลับไปแล้ว อ่ะ อะไรดี ปล่อยให้คน คนอาธนู ตั้งขาไป แล้วต้องหลับไหม คลิปนี้มีคำหยาบเพื่อสร้างสีสัน และมีเสียงพัดลมเข้าด้วย เหี้ยเลย อืม จะไม่กินอะไร แล้วฟังนะบัด โอ้ยเหี้ยมาเพียบเลย มันเจอกู จะมันจะมีคำอะไรไหม อู้ตายหมดเลย แต่พังกูก็จะตายเหมือนกัน โอ้โหมึงมา ฮะ เพื่อนว่าพระที่จะจะดีนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายตายอะไร อืม สวยฮะ ไอ้แค่เงินไม่พอไหน มา เวน เขาว่าตัว ไม่รู้แต่เขาว่าอะไรกัน ผมมุม อย่ากลัวแต่ลุง รู้จักไหมเขาว่าหมาหมูอ่ะ ทุกคนพาที่ใกล้ตกดินแล้ว มาดิมันเจอกู บัวจะมามัน พระอาทิตย์ตกดินแล้ว แบบสุดยอด ไอ้เหี้ยไอ้โฆษณา อืม เกมเส้นนี้แม่งอร่อยดีว่ะ โอเคกลับมาแล้วหลังจากที่ความกินไปนะครับ โอเค มาตามต่อไป ซอสแบรนด์ไอเออ เอลเหี้ยเลย เกณฑ์ภาษาอังกฤษกูไม่ช่วยเหี้ยเลย กล่าวว่าพวกเขามี กล่าวพวกเขากล่าวว่าพวกเขาตีดาบได้คมจนสามารถฟัน ฟาดฟันแขน แขนของศัตรูให้ขาสะบั้นลนได้ทันที จะแน่ขนาดไหนกันเชื่อวะ เหมือนกู นี่ไงรูปปั้นมึง มาเป็นของกูซะดี เงียบไปเงียบป่าไปไอ้ตะแกงงู ไม่นะคุณโกอามาแบทด้วย เอานี่ซอสเออเฮสไปดิ มัน มันมีใบกระท่อมให้ผมไปไหมไอ้ยังไม่มี ไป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 เก็บเก็บเก็บ ใช่นะมีน้ำมี มานี่ถึงกูจะเป็นนักดูแต่กูห้าวได้มาดิ ฟู คำสั่ง คำนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับเพราะว่าผมไว้ผมมามาสร้างสีสันครับ อุ้ยเฮียบอก โอ้ยเฮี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 ย เฮีย เฮ้ยเฮ้ยสปัมก็เป็นเหมือนเดิม คิดว่ากูจะยอมเหรอมานี่เราเลยนะ นกหัวมีด มาดิ คุณอยู่กับห้าวได้รู้จักไหม คุณอยู่กับห้าวได้อะ ไปดิ คุณอยู่กับห้าวได้อะ เดี๋ยวก็ห้าวได้เว้ย อ้าวอ้าวเหี้ยกูเอากู อย่างนี้เรียกติดตาสีไว้ อุ้ยเหี้ยทำไมกำลังพลมันเยอะจังวะ แล้วดูกำลังพลกู ชิบหายแล้ว บุตรมาทีเดียวนี่ไม่มีการตายไปข้างหนึ่งเหรอ คนไหนตายเหรอฟันผมเนี่ย ตายแน่นอน ชิบหายแล้ว เอาละพวกเราพร้อมกันหรือยัง เอาละพวกเราพร้อมกันหรือยัง สามสองหนึ่งบูด มันซ้าย กูหัวหน้าเอง กูแฮงให้ ไม่แม่น แล้วเขาผม แล้วเขายิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป อุ้ย เตะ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  เตะโม เวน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  ยิงไปยิงไป แต่มันตัดกันละแต่กันมันมันแต่กันมัน ได้ได้ได้นั่นแหละนั่นแหละ กูใส่กลับ อุ้ยอะไรนักกระบอลกูตายหาหมดเลย ไม่เอ้ย คำหยาบอาจจะผมอาจจะพูดคำหยาบนิดหน่อยนะเพราะว่าคลิปนี้มันจะได้มีสีสัน เพราะว่าเกมมันมีแค่ป้องกันหาแล้วก็ปลุกศัตรู ก็ต้องมีคำหยาบเพื่อสร้างสีสันนะครับ ถ้าไม่มีก็เก็บเกมก็น่าเบื่อแย่ ไปไปไป อูจะว่าไปนะธนูผมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดีแล้วที่เอามาตัน ไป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  ไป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 เข้ารวมลบเข้ารวมลบ โอเคคน ลุย มานี่จะกู ผมควบคุมตัวนี้ทำไมล่ะระหว่างที่ชุลมุนกันผมจะแอบตีป้อม ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรเหี้ยเลย ตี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  ตีตีตีกูแทงให้อยู่กูแทงให้อยู่กูแทงให้อยู่ ถอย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 เดี๋ยวนะธนูตาย ครั้งจะน่าจะบุกมานะธนูกูยังเหลือ โอเคเหลืออยู่ อ้าวมันยังไม่ มันยังไม่บุกมาเหรอ แปลกแฮะ จำรอกูก่อน ตอนนี้นักธนูผมพูดเยอะเลย ไปคน บูด เล่นแม่งเลย บูดมัน ทำว่าทำไมผมจะแค่เกมนี้เอามาขั้นระหว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงในบอกกูด้วย จะไปไหน เจอกู แทงให้แทงให้กูแทงให้กูแทงให้ แล้วก็ยิงยิงยิงอย่าไปสนอย่าไปสน ยิงสนับสนุนไป โอ้ยอย่าถอยถอยถอย ผมตีโล เล่นแม่น ยิงไปเลย กูเจียอะไร ยิงไปเลยนะธนู รถกับอันมัน มันไม่มาบุญรถ เอาไปแดก เอาธนูกูไปแดกวางสปะวางดาบลงข้าไปหาแดกลูกธนูกู เย้ ชนะแบบ ชนะเพราะลูกธนูเลยเนี่ย เลือดไหลน้ำเลย เป็นไง ชนะเพราะนักธนู คิดว่าไม่มีนักธนูแปดอะ บทลับ นักดาบ yes อันไหนก็ นี่ดาบเล็ก รู้สึกความขันแกร่ง โอ้ดูโฆษณาแป๊บ ฮะ ได้มาหนึ่งดาว โอ้ย อ่ะอีกอีกสตาร์นึงแล้วกัน สเปียร์ท่าน ว้าว ชิบหายละ เจอกับสเปียร์ตันอะ อู้ตัวไม่หลับตัวไม่หลับผมมา ตะโกนกูมาตะโกนกูมา แต่จะผ่านได้ไหม นั่นคือประเด็น อาจจะจบคลิปอาจจะจบคลิปด้วยการแพ้พ่ายก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่วันนี้ขอไปเปิดก่อนแล้วกัน เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ จริงๆไม่ได้เปรียบอะเสียเปรียบด้วยซ้ำ เพื่อนรู้จักคำว่าเข้าข้างหลังไหม โอเคกูกลับแล้ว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 เพื่อนใจเย็นใจเย็นกูกลับแล้วกูกลับแล้วกูยอมแพ้กูยอมแพ้ โอ้โหเหี้ยสเปียร์ตันมันครบโอ้โห บุดมานี่คือเรียบร้อยฮะ แพ้ลาบคาบแน่ ไม่ใช่ใครหรอผมเนี่ยแพ้ลาบคาบแน่ แพ้แบบ แพ้แบบสอดสีไม่มีไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเกมนี้ เราต้องชนะ เราต้องชนะอย่าแพ้ อย่าแพ้ คลิปนี้ผมจะตั้งผมจะเอาไอ้หน้าปวดเนี้ยเป็นการสู้กับสปาร์ตาแล้วพูดว่าบันไซ ล้อเล่นอ่ะผมไม่ไปก๊อปปกคลิปเขาหรอก ดูกันแกจะแน่สักเท่าไหร่ แล้วธนูมาอีก ผมรู้วิธีแก้ทาง รู้จักคำว่าเข้าหลัง ใช่ ด้านหลังไม่มีตัวกันด้วย เอาบุดมา บุดกลับดิ เดี๋ยวเข้าขลันเดี๋ยวเข้าขลัน เข้าขลันฮะ เพื่อนเข้าขลันไปเข้าขลัน เพื่อนเข้าหลัน กลับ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  นี่ไงเทคนิคที่ผมบอกเข้าขลัน แค่คุณบังคับตัวละครตัวหนึ่งแล้วกลับไปเข้าขลันนั่นแหละคุณชนะแล้ว แค่นี้ คุณก็ชนะแล้ว แต่ปัญหาคือกำลังเสริมมันอะสปาร์ตันนี่มันโหดนะ ผมเลือกสปาสปาร์ตันแล้วกันสปาร์ทันหรือสปาร์ตันเนี่ย ไม่รู้ดิ สวยครับซอสแมน ผมเรียกว่าเฮียนี่ผมเรียกว่าไอ้พวกสีดำนี่ว่าซอสแมนหรือเปล่า เนี่ย เราบุดมันกลับเลยไหม เห็นแล้วอยากบุดแล้วอืมเราจะทูอีกตัวนึงมาก่อนรอรออีกตัวนึงมาก่อนนะธนู เฮ้ยมันก็เร้าใจเกิน โอเครอรอนักธนูอีกตัวมึงมา ตัวเนี้ย ทุกคนเตรียมตัว บุด ไป กูนำทัพเอง ผมให้ตัวนี้นำทัพเพราะว่าอะไร ยิงยิงยิงเข้าขลันเข้าขลันเข้าขลัน อุ้ยอะกูแทนเองกูแทนเองกูแทนเอง กูจ่อหน้าเนี่ยจ่อหน้า จ่อหน้าเนี่ยแทงเอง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  เราเสือมาเราเสือมาเราเสือมาถอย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  ถอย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  อุ้ยเหี้ยกำลังเสริมมันเยอะจังวะ ชิบหายละ เกินกำลังเสริมเยอะเกินกำลังเสริมมันเยอะเกิน กลัวดิตัวเหี้ยอะไร กูเข้าขลานเอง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  no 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 มันบุกมาถึงแล้วนะกูแล้วมันมาถึงแล้วกูแล้วกลับกลับกลับ เหี้ยละ อย่าบอกนะ ว่าคราวนี้กูแพ้ เวนเวนกูไม่แพ้ง่ายกูไม่แพ้ง่าย ล้วนละมันล้วนละมันนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เล่นแม่งเออนั่นแหละนั่นแหละ ชนะมันให้ได้เพื่อน ล้วนหลัน นั่นแหละ โอ้เกือบตาย เกือบตายไปละกูไม่น่าห้าวเลย ไปบุก บอกว่าไม่น่าห้าวแต่กูยังห้าวต่อ นี่กูนำทัพเอง มาตั้ม ก็แพ้เทคนิคล้วนหลัง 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 โหดขนาดไหนแพ้เทคนิคล้วนหลัง ล้วนหลัง หามัน ตานักสุดมันตานักสุดมัน นั่นแหละทำลายรูปปั้น โหดขนาดไหนแพ้เทคนิคล้วนหลัง Yes เป็น อี พี ที่สวย แล้วก็ตัดจบเหมือนละครไทย